เต็นท์ค่ะ ไพ่การงานของคนวันอังคารนะคะคนที่ทำงานประจำนะคะแล้วมีเจ้านายเป็นผู้หญิงนะเขาจะเข้ามามีบทบาทนะคะในการควบคุมนะคะในการดูแลถามไถ่เกี่ยวกับผลงานที่เขามอบหมายไปนะถ้าคุณสามารถที่จะทำได้ทันต่อเวลาคุณจะกลายเป็นลูกรักในสายตาของผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาทันทีเลยและเขาก็จะโปรโมทผลงานให้คุณนะคะเอาไว้คอยดูแลนะคะเอาไว้คอยเป็นบริวารที่ดีเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสเหมาะสำหรับคนวันอังคารที่จะสร้างชื่อเสียงนะคะหากคุณมีเจ้านายเป็นผู้หญิงสูงวัยนะคะเป็นช่วงจังหวะเวลาดีที่จะประจบเอาใจและเอาผลงานเข้าไปแลกเลยค่ะแต่สำหรับคนที่ค้าขายนะคะสัปดาห์หน้านะคะคุณจะเจอเจอคู่ค้านะคะคุณจะเจอเจอกัลยาณมิตรที่จะมาอุดหนุนคุณนะคะในรูปแบบของคนที่เป็นผู้ใหญ่มาเกื้อหนุนเด็กนะคะคุณมีสินค้าอะไรดีๆนะคะให้ไปนำเสนอค่ะคนลักษณะแบบนี้จะช่วยคุณนะคะในการซื้อหาแบบระยะยาวนะให้สานสัมพันธ์เอาไว้นะคะถ้าคุณจะเจอคนลักษณะแบบนี้นะคะเป็นผู้หญิงสูงวัยกว่านะคะใจดีมีเมตตาลักษณะออกเป็นคนไทยเชื้อสายจีนชัดๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นดูลักษณะนี้ไว้บุคคลเหล่านี้จะให้คุณในเรื่องการงานของคุณค่ะคนวันอังคาร ต่อไปมาดูเรื่องการเงินค่ะ การเงินนะคะคุณได้ไพ่หนึ่งดาบหมายถึงสัปดาห์หน้าใครที่มีภาวะปัญหาประสบเกี่ยวกับเรื่องการเงินติดขัดฝืดเคืองคุณจะมีนะคะ โอกาสใหม่ๆให้คุณแก้ไขปัญหานั้นได้ด้วยดีใครที่ไปยื่นนะคะกู้เงินสินเชื่อต่างๆแล้วคิดว่ารอคอยอยู่สัปดาห์หน้าเป็นจังหวะดีที่จะไปลองทักทวงถามอีกสักครั้งหนึ่งนะคะคุณจะมีโอกาสได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาการเงินที่ผูกพันกันมานะคะที่หาเงินที่จะแบบเกี่ยวกับเรื่องเครดิตต่างๆนะคะสัปดาห์หน้าเป็นจังหวะที่ดีจะยื่นข้อเสนอนี้ไปนะคะอันนี้เป็นจังหวะของคนวันอังคารเลยค่ะ ต่อไปค่ะเรื่องความรักความสัมพันธ์ คุณได้ไพ่เดอะมูนค่ะสัปดาห์หน้าคนโสดนะคะไม่มีจังหวะในการที่จะได้พบรักใหม่ๆนะคะแต่จะมีจังหวะในเรื่องของการได้ยินนะคะเสียงของคนรักเก่ายูเทิร์นกลับมานะคะอาจจะมีการมาส่องเฟซนะคะอาจจะมีการทักทายผ่านถึงคนอื่นมานะคะซึ่งเราจบกันไปนานแล้วแต่ดวงดาวของสัปดาห์หน้ามันมีโอกาส return กลับมาเป็นคนเก่าแต่อาจารย์กัลย์จะบอกให้สักประโยคหนึ่งนะคะว่าถ้าเรา มีอะไรที่ผูกพันกันมานะคะมันจะหนีกันไม่พ้นเขาเรียกว่าเป็นวิบากกรรมคู่เวรคู่กรรมก็จะถือว่าเป็นโอกาสกลับมาเพื่อสะสางนะคะความผิดเก่าๆนะคะได้อโหสิกรรมกันไปนะพูดคุยกันให้จบอย่าเคลียร์ใจแล้วต่างคนต่างเดินจะดีที่สุดเพราะไพ่ใบนี้ต่อให้เราพยายามจะสานต่อแค่ไหนนะคะมันไปไม่รอดนะคะเพราะว่าถ้ามันไปรอดเราคงต้องไม่เลิกกันนะเพราะฉะนั้นคนวันอังคารถ้าใครเป็นคนโสดอยู่แล้วเคยอกหักรักคุดมาถ้ามีโอกาส return นะคนเก่าจะกลับมาให้กลับมาเพื่อแก้ไขและเดินหน้ากันต่อไปเส้นทางใครเส้นทางมันจะดีกว่าอันนี้คือคำแนะนำ สำหรับคนที่มีคู่ไพ่ The Moon แปลว่าอะไรแปลว่าคุณอาจจะต้องตกอยู่ในภาวะนะคะอยู่ห่างจากแฟนนะคะแฟนอยู่ห่างออกไปหรือเขาจะต้องจากไปทำภารกิจอะไรบางอย่างทำให้คุณเงียบเหงาหงอยเฉาฉอยนะคะรู้สึกแบบโดดเดี่ยวนะคะรู้สึกอารมณ์แบบไม่ค่อยดีหดหู่นะคืออยู่ไกลกันอารมณ์ประมาณนั้นแต่จะบอกว่าก็ดีแล้วเป็นจังหวะนะคะให้ทบทวนจิตใจให้ดีเราจะได้รู้สึกว่าอยู่ใกล้กันเกินไปหายใจรดต้นคอเนี่ยมันไม่มีความหมายเนาะอยู่ห่างๆกันบ้างจะได้คิดถึงอย่างห่วงๆนะคะอันนี้คือความรักของคนวันอังคารค่ะ